แก้ว คุณสมบัติของการเป็น Barista ที่ดี การเป็น Barista หรือผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเตรียมเครื่องดื่มกาแฟนั้น ในมุมมองของหลาย ๆ ท่าน อาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ยาก ใช่แล้วครับไม่ยาก ไม่ยากสำหรับการเตรียมเครื่องดื่มกาแฟสักหนึ่งแก้ว แต่การทำเครื่องดื่มให้ได้คุณภาพ รวมถึงมาตรฐานตามข้อกำหนดของร้านนั้น ๆ เป็นสิ่งที่ Barista ต้องทำอยู่เป็นประจำ สำหรับการเป็น Barista ที่ดีควรมีคุณสมบัติเบื้องต้นดังนี้ 1. ความสะอาด ความสะอาดของพื้นที่ในการทำงาน คือการใช้อุปกรณ์ เครื่องมือ วัตถุดิบต่างๆ เมื่อมีการใช้งานแล้ว ควรทำความสะอาดพร้อมกับเก็บเข้าที่เพื่อความเป็นระเบียบ ความสะอาดของตัว Barista เอง คือการสวมผ้ากันเปื้อน ความสะอาดของมือและเล็บ ทั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการทำงานในแต่ละวันนะครับ 2. ความรู้เกี่ยวกับกาแฟ และเครื่องดื่มที่มีจำหน่าย โดยทั่วไปแล้วในร้านกาแฟ บ่อยครั้งจะมีคำถามจากผู้มาใช้บริการมากมาย เช่น กาแฟตัวนี้เป็นอย่างไร มีส่วนผสมอย่างไรบ้าง จุดเด่นของกาแฟแต่ละชนิดเป็นอย่างไร ตอนนี้ที่ร้านมีกาแฟโปรโมชั่นอะไรบ้าง การตอบคำถามต่างๆ ของผู้มาใช้บริการได้นั้น สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้เป็นอย่างมาก ไม่เพียงแต่ได้ความรู้เกี่ยวกับกาแฟแล้ว ยังได้เครื่องดื่มที่มีคุณภาพออกไปจากร้านอีกด้วย 3. มีใจรักการบริการและมนุษยสัมพันธ์ที่ดี งานของ Barista คือการให้บริการเครื่องดื่มกับลูกค้า การที่ Barista มีใจรักในงานบริการนั้น ช่วยให้การทำงานต่างๆ ง่ายขึ้น คือการให้ความสำคัญกับลูกค้าที่มาใช้บริการ เพื่อนร่วมงาน บุคคลที่อยู่รอบข้าง พร้อมให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ส่งผลให้เกิดความประทับใจและความทรงจำที่ดีต่อร้านนั้นๆ 4. การบริหารและการจัดการเวลาที่ดี ในการที่มีผู้มาใช้บริการ สั่งเครื่องดื่มมากกว่า 1 แก้ว Barista ต้องรู้จักการจัดการพื้นที่บาร์น้ำของตนเอง รู้ว่าออเดอร์ใดมาก่อน ต้องทำเครื่องดื่มชนิดใดออกก่อน ทั้งนี้ Barista ต้องจำสูตรเครื่องดื่มได้อย่างแม่นยำ ทำเครื่องดื่มด้วยความถูกต้อง คล่องแคล่ว ว่องไว เพื่อการทำงานที่ง่าย และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงที 5. ต้องดื่มกาแฟ การดื่มกาแฟนับว่าเป็นพื้นฐานสำหรับการประกอบอาชีพ Barista เมื่อเราไม่ดื่มกาแฟ แล้วจะทราบได้อย่างไรว่าสิ่งที่ทำนั้นดีหรือไม่ Barista ต้องเป็นผู้ปรุงและผู้ชิม พร้อมจดจำรสชาติของกาแฟแต่ละชนิดได้อย่างแม่นยำ เพื่อเป็นการให้ข้อมูลกับลูกค้าได้อย่างถูกต้องนะครับ
Recall me more than just a blur of that dream girl.